นะครับอันนี้คือโปรแกรมในเครื่องผมทั้งหมดนะครับ ไม่มีโปรไม่มีโปรแกรมโกงในในเกมนะครับ นี่นะครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ทำตามกฎที่บอกเรียบร้อยแล้วนะครับตามนี้นะ โอเคครับ แล้วก็อันนี้คือโปรไฟล์ของทาง Killer นะครับซึ่งเขาไม่ได้เปิดโปรไฟล์ชั่วโมงบินนะครับเขาปิดเขาปิดโปรไฟล์นะครับทุกคน นะครับทีมงานเขาปิดโปรไฟล์นะครับพี่เขาเปิดแค่รูปโปรนะเขาเปิดแค่รูปโปรนะครับ Killer ไม่ได้เปิดนะครับ โอเคครับ มามา ได้ยินพี่ได้ยินมึงอะ บูมเหรอ อ่าไม่ได้ยินละได้ยินละไหนลองพูดใหม่ดิ เต็งพูดพี่ได้ยินทิวพูดพี่ได้ยิน อ่าลองเล่นเสียงน้องดู อ่าไอเต็งทุกคนทุกคนเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคือเริ่มเกมมาเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะดูคิวเรื่องก่อนตัวอะไร โอเคนะ โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เออเช็ค ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอเคโอเคโอเค ได้ยินแล้วเออเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นสู้ๆเว้ย มามามา เออเออเมื่อกี้บูมพูดชัดเจนมากนะ พูดพูดอย่างเงี้ยก็ได้พูดอย่างเงี้ยก็ได้ พูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มาแล้วเว้ยเกมเริ่มแล้วเว้ย พี่คิดว่าน่าจะเป็นระบายขวานแดงเพราะด่านนี้มันโล่ง ใช่พี่คิดว่าระบาย ถ้าเล่นลีนด่านเนี้ยนะเสียเปรียบเลย แต่ killer เขาไม่เปิดชั่วโมงบินเลยนะเขาไม่เปิดเลยไม่เปิด achievement ด้วย โดนปรับดิ ก็ตามกฎครั้งแรกเขาให้เปิดทุกอย่าง เล่นเหมือนที่ซ้อมเลยนะทุกคน มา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  พระจันทร์อยู่ขวาบนแมทหมู โอเคพี่เกิดขวาบนเหมือนกัน เนียนก่อนนะเนียนก่อนนะเรายังไม่เห็น killer โอนี้โอนี้โอนี้ โอนี้นะโอนี้นะ กระต่ายเหรอโอเคโอเค โอเคโอเคเจอละเจอละพี่เห็นกระต่ายละกระต่ายไปขวาบน เนียนก่อนเนียนก่อนเนียนก่อน โทเทมเหมือนเดิมตามตามที่เราซ้อมกันมาเลยนะที่ทิวบอกนะ ทิวเล่นเลยปั่นเลยพี่ปั่นเลยพี่ปั่นขวากลางขวาล่างขวาล่าง แยกปั่นเลยแยกปั่นเลย โอเคผี ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่ผีอยู่บน ฮัลโหลได้ยินแล้ว โอเคสวยสวยปั่นเลยพี่ปั่นอยู่ พี่ปั่นอยู่ขวาล่าง สี่สิบสี่สิบทิวสี่สิบ กลางบนกลางบนผีอยู่กลางบนนะทิว โอเคโอเคโอเค พี่ปั่นอยู่หกสิบ มีครอบเครื่องมีครอบเครื่องหนึ่ง perk มาป่ะมาป่ะมาป่ะ โอเคปั่นต่อ ปั่นแยกเลยปั่นแยกเลย killer อยู่ไหนอ๋อ killer อยู่ล่างกลาง สวยสวยบูมสวยสวย โอเคโอเค ได้ได้ได้สายกลางใช่ป่ะโอเครู้เรื่อง แงะเลยแงะเลย ไปขวาเออบูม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 เล่นเลยเล่นเลย ที่ปั่นสายกลางอยู่นะบูม สู้ๆน้อง สวยสวยเครื่องยี่สิบเครื่องยี่สิบ มีดิมีดิสู้ๆ โอเคสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ได้ได้ได้โอเคแล้วบนซ้ายเป็นเครื่องครอบมันหายครอบแล้วนะตอนนี้ รอดึงน้องตกเฟสเลยก็ได้นะไม่ต้องรีบดึงนะ ไม่ได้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  Killer อยู่ไหนอะไปไหนตอนนี้ อยู่ล่างกลาง โอเคโอเคโอเค ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนรอน้องตก phase ค่อยดึงก็ได้นะน้องตก phase ได้นะไม่เฝ้าใช่ปะโอเคโอเคสวยกันที่ดึง กลับไปกลับปั่นต่อ ได้ได้พี่ปั่นซ้ายบนซ้ายบน เต็งปั่นไปเต็งปั่นเต็ง ตอนนี้เต็งตอนนี้เต็งปั่นไหน ซ้ายกลางปั่นไปเลยปั่นไปเลยเอาไว้เสร็จไปเลย ฟ้าฟ้าพี่ปั่นอยู่ซ้ายบน ซ้ายบนสี่สิบ ซ้ายบนสี่สิบ โอเคโอเคฮิวพี่ขอสวยๆเนียนๆนะน้อง สวยโคตรสวยเลย ครับ ใช่ปั่นแยกเต็งมันต้องปั่นแยกเต็งโอเครู้เรื่อง พี่จะเสร็จพี่จะเสร็จได้ได้โอเครู้เรื่อง สวยแล้วสวยแล้วนะสวยแล้วนะ โอเคโอเคเกมได้เปรียบนะเกมได้เปรียบล่างล่างกลางใช่ป่ะ โอเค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 กำลังไปกำลังไป ขวากลางดีกว่า ได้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  น้องแตกน้องแตก อ่ะโอเคโอเคงานงานที่ปั่นร่างกลางกับน้องเดี๋ยวถ้าน้องแตกแล้วอ่ะถ้าเจอทิวอ่ะทิวเล่นเลยนะ โอเครู้เรื่องนะโอเคสวย ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเป่าแล้วตอนนี้ปั่นไฟแล้ว เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จเองเปิดประตูนี้เลยนะล่างกลางนะ ประตูเขาแยกเปิดนะอย่าเปิดประตูเดียวกัน โอเค สวยสายล่างโทเทมใช่ปะ ซ้ายล่างหรือขวาขวาบนสรุปเอาไงเนี่ย อ๋อโอเค ทิวทิวหาหาโอกาสฉีกมากลางล่างได้ไหมเพราะตอนนี้กลางล่างกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอเคเปิดตัวเดียวเลยข้างบนไม่ทันแล้วข้างบนไม่ทันแล้วเปิดประตูเดียวเลยงัดประตูไปเลยเต็ง เต็งงัดประตูงัดประตู ทิวฉีกมาให้ได้นะพี่ไปบล็อกไม่ได้นะขวานแดง ทิวฉีกมาเร็ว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  เร็ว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 สวยสวยสวยวู้ นี่นะครับผมตอนนี้โซโหครับพี่โซโหครับตอนนี้ผมแข่งจบแล้วนะ จบแล้วนะครับผม จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับตอนนี้แข่งจบแล้วนะครับ โอ้โหแต้ม killer หกพันเจ็ดเองว่ะ